คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสยองขวัญจากรายการ The Shock สนับสนุนโดยถ่ายนิ่มไม่แข็งไม่บะ ราคาลิซี่ ดูแลลำไส้และระบบขับถ่ายเป็นประจำด้วยสามก๊กดราฟห้าร้อย
อืม ไหวไหมเนี่ย สิงโตเจ็บก้น เมื่อมีอาการริดสีดวงทวารหนัก คิดออกแล้ว ริดสีดวงทวารหนักสามก๊กสามก๊กเป็นยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก พริ้วเลย มีทั้งชนิดแคปซูลและชนิดลูกกลอนดั้งเดิม มีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปสามก๊ก
พี่แทนอยู่ในสายเรียบร้อยแล้ว พี่แทนครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก่อนหน้าจะถึงเรื่องนี้ผมได้บอกแฟนๆชาวเดอะช็อคแฟนๆของพี่แทนเรียบร้อยแล้วว่าหยุดกินก่อน ให้ฟังเรื่องนี้ให้จบก่อน
ทานไปด้วยก็ได้อร่อย
อร่อยอะฮะ มื้อสยองของป้าอุไร เชิญได้เลยครับพี่แทน
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของเพื่อนเพื่อนผมนะสมัยก่อนเอ่อ ปลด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 เกษียณไปนานแล้วแกเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
เป็นเขาเรียกวิทยาลัยเอกชนก็อยู่แถว ใกล้ๆประตูน้ำถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดสอนอยู่นะ
ประตูน้ำพระอินทร์นะพี่
สถาบันก็ยังเปิดสอนอยู่ใช่สอนเกี่ยวกับบัญชีสอนอะไรเงี้ยการตลาดอะไรเงี้ยเป็นไม่ใช่มหามหาลัยสมัยก่อนนี้มันก็เหมือนเขาเรียกอะไรนะมีปวช แล้วก็ขยับขึ้นมาหน่อยก็ปวสแค่แค่อนุปริญญา
ฮะ
ถ้าจะต่อปริญญาก็ต้องไปที่อื่นแต่อันนี้เป็นเอกชน เป็นค่อนข้างชื่อดังเลยแล้วก็
ฮะ
เพื่อนผมคนนี้เขาเรียนจบ เขาจบแค่ปริญญาตรีแต่ว่ามาเจอกันตอนหลังตอนเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็สอนที่นี่เรื่อยมาว่าเขาจบบัญชีที่สถาบันเดียวกับผม
ฮะ ฮะ
คนนี้เก่งมากเป็นเป็นเอ่อเอกบัญชีเลยก็เกียรติเกียรตินิยมเหรียญทองอ่ะก็คือเรียนเก่ง
ฮะ
ก็เขาก็เหมือนกับ เจ้าของเจ้าของสถาบันศึกษานี่เขาเห็นปุ๊บเขาเขาเหมือนซื้อตัว
อ่า
มาเลยอ่ะ
ฮะ
คือให้เงินเดือน คือค่อนข้างสูงแล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วทีนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเล่าขึ้นเพราะว่า เออเขามีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เขามาเล่าเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็รู้จักกับคุณแม่เขาดีเพราะตอน เป็นน้องน้องคนนี้ค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็เขาค่อนข้างห่วง
ครับ
เวลามาเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะมาส่งมารับอยู่อยู่อยู่อย่างนี้ประจำก็เลยรู้จักคุณแม่ได้คุยกับคุณแม่คุณแม่เขาชื่อเขาชื่อแบบคุณอุไร
ฮะ
อนุญาตเรียกป้าอุไรกันแล้วป้าอุไรเด็กคนนี้ชื่ออัชรา
ครับ
จะที่เขาเล่านะชื่ออัชราแล้วป้าอุไรเนี่ยก็คือพูดง่ายมันเที่ยวไล่เที่ยวคือส่งอย่างเงี้ยจนเด็กคนนี้เรียนจบปวช แล้วก็ปรากฏว่าเอ่อเพื่อนผมที่เป็นอาจารย์คนนี้
ฮะ
เขาก็บอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ต่อปวสที่นี่ไม่รู้ไม่รู้ไปต่อที่อื่นหรือว่าเขาเขาเรียนแค่นี้หรือยังไงเพราะว่าถ้าชเนี่ยมันก็เท่ากับสมัยนี้มหกเนาะ
ใช่ครับ
มันเป็นมันเป็นเออแต่มันเป็นอาสายอาชีพเพราะว่าอย่างนั้นนะ
ฮะ
เสร็จแล้วเด็กคนนี้ก็คือคงคงไม่ได้ติดต่อกันอีก จนมาเจอทีหลังเนี่ยป้าอุไรถึงเล่าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังก็คือเด็กคนนี้พอ จบปรากฏว่า แม่เขาป้าอุไรเนี่ยก็บอกเออจะให้เขาเรียนต่อแต่ปรากฏว่าเขาดันไปชอบผู้ชายเขาไปเจอผู้ชายผู้ชายคนนี้ก็จบ
อืม
อาชีวะเหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะแบบช่างกล
ครับ
ช่างกลโรงงานอะไรเงี้ยอ่า
ครับ
ก็อายุใกล้เคียงอาจจะแก่กว่าปีสองปีอะไรเงี้ย เอ่อป้าเขาเอ่อป้าอุไรเนี่ยเขาก็พยายามเตือนพยายามจะจะส่งเสีย ลูกเขาคนนี้ให้เรียนให้เรียนไปโดยแบบว่า
มากที่สุด
เหมือนก็จะไปเบรกเรื่องรักๆใคร่ๆ
ฮะ
แต่เนาะวัยเจริญพันธุ์เด็กวัยรุ่นก็ต้องรู้อยู่ว่าเขาไม่ฟังอยู่นะยิ่ง
อา
สมัยก่อนจะไม่ค่อยฟังเลยสมัยนี้คนไม่ฟัง กับผู้ชายคนนี้เที่ยวไล่เที่ยวขื่อมาบ้านอะไรเงี้ยแต่คุณแม่เขาป้าอุไรเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับ เกลียดชังอะไรนะแต่ว่าเขาบอกว่ายังหนูว่ายังอายุน้อยอยู่เลย
ฮะ
ยังอยู่อยู่ในวัยรุ่นยังไม่ยี่สิบเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
เรียนต่อให้มันจบปริญญาตรีดีไหมอะไรต่ออะไรเขาก็บอกกับอัชราอย่างนั้นแต่อัชราไม่ฟังอยากจะออกไปทำงานซึ่ง
ฮะ อืม
สมัยนั้นนี่มันก็ โอ้โหตก ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ตอน
ฮะ ฮะ
มันเด็กๆมันก็ไม่ยังยังพูดง่ายไม่อยากอะพอมีความรักมันการเรียนอะไร ใจมันไม่จ่อที่เรียนแล้วไงปอดใจมันจดจ่อแต่เรื่องความรักรักใคร่ๆผู้ชายนี่ก็จบจบอาชีวะเหมือนกันแต่เป็นจ้าช่าง
ครับ ฮะ ฮะ
เขาก็ตัดสินใจที่จะเออเป็นแฟน แม่ก็ไม่รู้จะทัดทานไงก็ต้องปล่อยเพราะว่า พ่อเอ่อสามีของป้าอุไรเนี่ยก็เสียไปนานแล้วก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
ครับ
ป้าอุไรนี่รู้สึกทำงานอยู่ที่หนึ่งอ่ะ ก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรพอปรากฏว่าคบกันไปคบมาพอสามสี่ปีพอเขาได้บรรลุนิติภาวะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเขาทำงานได้สามสิบปี
ครับ
เขาก็เลยตกลงงานกันแบบว่า
ครับ
หมายถึงจะไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็เตือนนะเขาบอกเออดูให้ดีๆนะว่าเขาชอบเราจริงไหมอย่างนี้ก็สมัยก่อนก็จะอย่างนั้นแล้วเขาเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวแต่แกก็เลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมา
อืม ฮะ ฮะ
ก็ตกลงไปอยู่ไปอยู่ปรากฏว่าไปอยู่เนี่ยเป็นลักษณะแต่งเข้าไอ้ไอ้แต่งเข้าเป็นบ้านผู้ชาย
แต่ง ฮะ
คือคือแม่เขาก็เลยแม่เขาอยู่แถวบางเขนแม่แม่เขานะ
ฮะ
แม่ป้าอุไรเนี่ยเขาอยู่แถวบางเขนแต่ลูกเนี่ยไปอยู่โอ้โห เขาเรียกอะไรปทุมธานีอ่ะไปทางนู้นไปทาง เขาเรียกอะไรนะไปไกล
ลำ อืมลำลูกกา
จะไม่ได้ละทางทางออกไปจะ ไปทางบางเลนนครปฐมคือไปไปทางโน้นเออไปไปไปทีเดียวแต่ผู้ชายเนี่ยเออมีมอเตอร์ไซค์มีพาหนะคือเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ก็คือไปทำงาน ตอนแรกทำงานที่เดียวกันเป็นโรงงานที่หนึ่งผู้หญิงฝ่ายบัญชี
อืม
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยอยู่ในโรงงานก็เป็นเป็นช่างนั่นแหละพูดง่ายๆทำทำกันมาเรื่อยก็ไม่มีอะไรความรักก็ดี มาตลอดจนกระทั่ง ใกล้จะเกิดเรื่องอันเนี้ยไปได้สักปีหนึ่งปรากฏว่าผู้ชายเกิดอุบัติเหตุ ไอ้ที่ปั๊มเขาเรียกอะไรปั๊มเหล็กตัดเหล็กอะปรากฏมันมาทับขา
อ๋อ
ทับทับขาซ้ายหรือไงเนี่ยคือทับขาซ้ายแล้วปรากฏกระดูกแตก
ครับ
แล้วโอ้หยุดงานนานมากหัวเข่าคือพูดง่ายเละไปเลย
อืม
ดีไม่ต้องถึงกับตัดขาก็มาปรากฏพอรักษาไปได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือน มันเดินไม่ได้ปกติป่ะออส
ครับ
มันกลายเป็นคนเหมือนคนพิการไปเลยคือขาเดี้ยงขาเดินเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาเขาขาเขาไม่ปกติ
ครับ
ก็โรงงานเนาะมันเป็นโรงงานเอกชนพองานทำไม่ได้ดีเท่าเก่าอะไรเท่าเก่าเขาก็แบบเหมือนก็เรียกมาคุยแล้วก็เหมือนจะจ่ายเงินชดเชยให้
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเหมือนก็จะให้ออกอ่ะก็รู้เป็นไกลๆว่าต้องให้ออก
อา ฮะ
ให้ออกปรากฏให้ออกมาก็คือเขาตกงานเขาก็ไปทำฟรีแลนซ์น่ะเป็นช่างไฟฟ้ามั่งอะไรมั่งอะไรต่ออะไรเงี้ยเป็นบางที่แต่เหมือนแบบงานฟรีแลนซ์งานไม่ได้ ประจำปรากฏรายได้มันเริ่มมันเริ่มไม่เหมือนเก่าป่ะออสมันเริ่มตกแต่ผู้หญิงอ่ะยังทำงานอยู่ปกติที่ที่โรงงานนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเริ่มระหองระแหงบ้างพอรายได้มันไม่ได้พอกับรายจ่ายแล้วหัวหน้าครอบครัวคือผู้ชายเนี่ยปรากฏว่าเจ็บ ปรากฏอยู่ต่อมาปรากฏว่าสุขภาพผู้ชายก็เริ่มแย่ลงป่ะออส
ครับ
ไปนู่นไปนี่เหมือนก็เริ่มป่วย เหมือนพูดง่ายเหมือนผีซ้ำด้ำพลอย
อา ครับ
พอไปมาผู้ชายก็ต้องอยู่กับบ้านก็ต้องกลายเป็นอยู่ที่บ้านทำกับข้าวให้เมียกลายเป็นกลับกันเลยเป็นเหมือนแม่บ้านไปเลย
ฮะ
ปรากฏผู้หญิงคนนี้พออยู่ไปอยู่ไป เริ่มมีผู้ชายที่ในโรงงานที่เข้าทำใหม่อ่ะเป็นช่างมาติดพันปออด
อืม ครับ
มาติดพันโดยที่สามีไม่รู้แล้วไอ้ไอ้เจ้านี่ไม่รู้แล้วเพราะว่า เขาไม่ได้ไปทำงานแล้วไงใช่ไหม
อืมใช่
อยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับกลายเป็นเงินเมียเงินตัวเองที่ที่ที่เขาช่วยมามันก็ไม่ได้เยอะไอ้ที่โรงงานให้มาเนี่ย
ฮะ
หกเดือนอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะ ก็ปรากฏว่า
อา
ไอ้ผู้หญิงเนี้ยเริ่มเริ่มเริ่มพูดง่ายอ่ะมีผู้ชายคนใหม่แต่ผู้ชายไม่รู้ก็เริ่มมามีระหองทะเลาะกันเรื่อยๆผู้หญิงเริ่มออกปากแล้วโอ้ยเหนื่อยต้องมานั่งรับผิดชอบภาระในบ้านคนเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม ฮะ อ๋อครับครับ
ผู้ชายก็เก็บกดเลยมาพูดกระแทกแดกดันทะเลาะไปทะเลาะมาเริ่มมีปากมีเสียงกันหนักขึ้นหนักขึ้นผู้ชายเนี่ยเริ่มเครียดเพราะ
อืม
อะไรอะร่างกายมันก็ยังเออทานได้กินได้แต่ปรากฏว่าทำงานไม่ได้อันนี้มันมีปัญหาแล้วพอมันมีปัญหาเนี่ยผู้หญิงก็พูดจากระแทกดัดแดกดันอยู่ทุกวันเหมือนเสียดสีอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองไปมีพูดง่ายไปมีเหมือนกับมีมี
ครับ อา มีคนใหม่อา
มีแฟนใหม่อ่ะมีความรักใหม่แต่เพียงแต่ยังไม่มีอะไรกัน
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอช่วงกลางเมษาเพื่อนก็จัดเหมือนเที่ยวอ่ะไปเที่ยวเหมารถตู้อะไรเงี้ยไปเที่ยวชะอำหัวหินอะไรไอ้ผู้หญิงก็บอกเออเขาจะไปนะสามสี่วันเพราะว่าเออเขาเขาเขาหยุดให้โรงงานเขาหยุดให้
ครับ อืม ครับ
ช่วงนั้นให้ไป แต่ว่าเขาไม่ได้ชวนไม่ได้เอาผู้ชายไปมันก็คงบอกว่าเออไปกับเพื่อนไม่มีอะไรเราก็ไปกับเพื่อนปรากฏว่าไปคราวนี้ไปนอนคราวนี้ชายคนนี้ดันไปด้วยแล้วเป็นคนเป็นคนเป็นคนไปเขาเรียกอะไรไปจ้างรถตู้มา
อา ครับ
เขาปรากฏดันไปมีอะไรกันที่นู่นไปมีอะไรกันเลยถึงก็มีอะไรกันโดยที่กลับมาไม่บอกพอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยหาเรื่องชวนทะเลาะเริ่มแบบอย่างงู้นอย่างนี้เออไม่อยากอยู่ด้วยจะหาเรื่องพูดหาเรื่องเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่าจะหย่ากันไหมล่ะเอออะไรนะตัวเขาจะได้ไม่มีพันธะไม่มีภาระ
ครับ อื ม ครับ
จะกลับไปอยู่กับแม่อย่างนี้เขาก็พูดทำนองอย่างนี้ผู้ชายมันเครียดเครียดเรื่อยมาพอจนกระทั่งอยู่ต่อมาอีกประมาณไม่ถึงครึ่งปี
ครับ
ทะเลาะกันรุนแรงไล่ผู้ชายเลยบอกผู้นี้หย่าเลยไปเอาพูดง่ายเหมือนก็เอาเอาใบใบหย่ามาอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
พี่เซ็นเลยจะได้จบจบกันไปอะไรเงี้ยต่างคนต่างอยู่กันเถอะ
ครับ
อยู่ไปก็ไม่มีความสุขอะไรต่ออะไรเพราะว่าสุขภาพเขาเริ่มแย่ผอมลงอะไรต่ออะไรก็ทางแม่เขาก็โทรเคยไปคุยกับแม่พูดง่ายแม่ยายแม่ยายพูดเออมีอะไรก็คุยคุยกันอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าทางลูกสาวเขาเป็นยังไง
อืม ครับ
ลูกสาวก็เคยมาติงอยู่บ่อยๆจนกระทั่งหายไปอีกสองสามเดือนปรากฏว่ามีคืนหนึ่งแม่เขาก็ฝันบอกว่าลูกสาวเขามาหา
ครับ
ก็บอกว่าเออมาเยี่ยมเขาบ้างสิอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเขาแบบพูดง่ายว่าเหมือนยังไงอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนแม่มาหาอะไรเงี้ยเนาะแต่แต่ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นเขาโทรไปอ่ะโทรศัพท์ลูกสาวติดต่อไม่ได้
แล้ว อา โอ้
ปอเหมือนปิดเครื่องเขาก็สงสัยเอ๊ะฝันเมื่อคืนเนาะก็เป็นห่วงลูกสาวเหมือนกันจะไปก็ไกลไกลทางสมัยก่อนเนี้ยคือแกก็ไม่มีรถส่วนตัวไงแล้วมันก็ไปทางบางเลนบางอะไรเงี้ยคือถ้านั่งแท็กซี่ก็ไม่ไหวแล้วสมัยก่อนเนี้ยคือตายแน่คือไปกลับเนี่ยหมดเป็นพันโทรซ้ำโทรซากไม่ไม่ไม่มีโทรศัพท์
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่มีสัญญาณเขาก็เอ๊ะลูกเขาเป็นอะไรหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออทีนี้เขาก็เลยโทรเข้ามือถือลูกเขยเขาคนเนี้ย
ครับ
ลูกเขยไอ้เจ้าเนี่ยโทรคนเนี้ยปรากฏว่ารู้สึกชื่อวิชาญมั้งก็บอกชาญโอ้ไอ้นั่นน่ะเป็นยังไงอะโทรศัพท์ทำไมไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่รับสายแม่อะไรอย่างเงี้ยไอ้วิชัยเขาบอกว่าอ๋อมันทำโทรศัพท์หายที่โรงงานไม่รู้ตามหาได้ป่ะมันก็ยังปกติแหละแม่
อา อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่อยากใช้โทรศัพท์ผมหรอกก็มีเรื่องกันเขาก็งอนงอนว่าอย่างเงี้ยเนาะพอแม่มาก็อีกอีกสองสามวันมั้งเห็นบอกว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่
อา อา
เอออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคิดถึงแม่อยู่เหมือนกันนะอยากไปเยี่ยม เขาก็มีมีมีมอเตอร์ไซค์อยู่ไงเขาไปไหนเขาก็ยังพอไปได้แต่ถ้าเดินเนี่ยเขาจะเดินไม่ปกติ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยคิดถึงแม่รู้ว่าแม่ ชอบเออ อาหารชอบพะแนงหมูชอบไข่เจียวหมูสับหรืออยากจะเออเอาเอาสองวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าจะทำกับข้าวไปให้แม่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออเรียกให้มันให้ให้มันมาหาแม่มั่งสิวันหยุดอะไรต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยววันอาทิตย์ผมจะบอกให้ว่าอย่างเงี้ยแต่พรุ่งนี้เป็นวันพุธว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปเอาเอากับข้าวไปให้แม่ดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยจะบอกมาหาแม่ว่าอย่างนี้นะเขาก็ว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
เขาก็ปรากฏว่าพอรุ่งขึ้นเขาก็มาจริงๆนะมากดกิ่งหน้าบ้านแล้วขับมอเตอร์ไซค์มาเขาก็ถือปิ่นโตมาสองสองเขาเรียกอะไรสองชั้นน่ะคือสองอันนะใช่ไหม
สองถัง ครับ ครับ
สองชั้นอย่างเงี้ยปรากฏว่าเป็นกับข้าวจริงก็คือเป็น พะแนงหมูกับไข่เจียวหมูสับป้าออส
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยทำมาให้แม่โดยเฉพาะเลยนะรู้ว่าแม่ชอบแต่ก็ไม่ไม่ต่างกับผมเจ็บเนี่ยผมก็ไม่ค่อยป่วยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แม่
อา
แม่จะทานให้อร่อยนะและยังไงเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์มาแม่เขาฝากปิ่นโตกลับก็ได้ถึงว่า ลูกสาวเขาอัชรามาเนาะเขาฝากปิ่นโตอันเนี้ยกลับ
ครับ
พอพูดเสร็จเขาก็ขับรถกลับเลย เดี๋ยวแม่คว้ามาได้แม่มื้อเที่ยงพอดีใช่ไหมป้าอุไรก็แบบ
เออ
ทานเลยมื้อกลางวันกับ กับข้าวที่เอามาให้ก็ไข่เจียวหมูสับกับไอ้ไอ้พะแนงหมูก็ทานไปเรียบร้อยพอตกตอนเย็นจะมืดๆอ่ะเขาโทรเข้าเข้าเข้ามาหาแม่เขาเยป้าอุไร
อา
แม่เป็นไงมั่งล่ะกับข้าวอร่อยไหมถูกปากไหม จริงๆอ่ะป้าอุไรเขาเล่าให้อาจารย์เพื่อนผมฟังบอกว่ากับข้าวไม่ได้อร่อยเลยก็คือธรรมดามากก็เลยแบบไม่อยากเสียน้ำใจนะก็บอกไปบอกว่าเอออร่อยมากเลยลูก
เออ
พอพูดเท่านั้นน่ะยายป้าอุไรแทบช็อก
ครับ
พอรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นเขาหัวเราะไม่คนเสียสติหัวเราะไม่หยุดอะป้าออสหัวเราะในโทรศัพท์มาฮ่า อย่างเงี้ยหัวเราะแบบสติแตกหลุดเลยยายป้าอุไรก็ตกใจ
ครับ อ๋อ
ฉันมึงเป็นอะไรวะมันทำไมมึงหัวเราะอย่างนั้นนะพอแม่บอกว่าอร่อย ฉะนั้นน่ะ
เออ
แกหัวเราะอย่างนี้ทำไม แม่ยังไงมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมแม่เนื้อที่ทำเนี่ยมันเหลือลูกสาวแม่
โอ้ย
โอ้โหแบบพูดอย่างนี้ป้าอุไร แกพูดอะไรของแกมึงอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มึงอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้นะ
เออ
แม่ไม่ชอบนะมาพูด ก็เรื่องจริงแม่จะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แต่แม่กินลูกตัวเองแล้วล่ะ
เออ
ผมแก้แค้นมันนะเพราะมันมาด่าบุพการีผมก่อนมาสามวันก่อนแม่ก็ต้องกินเนื้อมันไปอ่ะจะได้ พอกันกับที่มันด่าบุพการีผมก็เลยเอาเนื้อมันให้แม่กินแม่เป็นบุพการีมันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพอพูดเท่านั้นนะ ทีนี่ไม่อยู่เลยไปแจ้งตำรวจเลยบอกว่าให้ไปที่บ้านลูกเขย
เออเออ ครับ
สงสัยแล้วต้องมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ลูกสาวติดต่อไม่ได้วันนี้วันที่สามแล้ว
ฮะ
ปรากฏว่าตำรวจที่ที่สอนอนั่นน่ะ ไอ้จังหวัดนั้นน่ะก็เลยไปดูปรากฏช็อกยิ่งกว่าช็อกเลือดเต็มห้องครัวเลยป่าออส
ฮะ
แล้วเนื้อบางอย่างยังมีอยู่เลยในร่างกายยังมีอยู่ยังใช้ไปไม่หมด ปรากฏว่าเรื่องจริงเนี่ยมันทำคือมันแล่เนื้อเมียมันอ่ะมันฆ่าเมียมันแล้วมันแน่ แล่เนื้อแล้วก็มาทำกับข้าวเอาไปให้แม่ยายกิน
เออ มันไม่ทำแจกไปหมดเลยเหรอพี่พี่แทน
ไม่สติแตกแล้วปรากฏว่าคนนี้จริงๆอาจจะถูกประหารชีวิตเลยนะใช่ไหมมันเป็นค่าที่ปรากฏว่าเขาไปตรวจแล้วเป็นโรคจิตไปเลยคือบ้าคือบ้าแล้วสติแตกที่โดนเมียด่าทุกวันเหมือนกับเป็นคนกดเก็บป่าออสเนี่ยมันเรื่องจริงเขาเครียดเขาเครียดมาก
อ๋อ ฮะ ฮะ อืม อืม
มันก็กลายมันก็กลายเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าก็คือเป็นเรื่องจริงเพราะว่าชิ้นส่วนศพยังอยู่ศพยังไม่ได้เอาไปเลยแล้วมันเริ่มมีกลิ่นเหม็นเขาก็ยังยอนนอนอยู่ในบ้านนั้น
เออ
แล้วบ้านบ้านแถวนั้นมันเป็นบ้านหลังห่างๆปออสรู้ไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนนี้แถวทางชานเมืองตรงนั้น
ฮะ
แต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยบางทีแบบห้าหกร้อยเมตรนะคือมันไกลแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งหลังหนึ่งใช่
อา ฮะ
มันเป็นบ้านที่เขาได้มาจากพ่อแม่เขาไงผู้ชายอ่ะ
ฮะ
ก็คือแต่งแล้วเอาเมียไปอยู่เงี้ยเขาก็ฆ่าซะแล้วมันเปลี่ยนเขาก็เลยเนี่ยนะเขาโมโหเขาก็ หั่นเป็นเนี่ยมาทำพะแนงหมูกับไอ้อะไรอ่ะไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวหมูสับ
เออ
ให้แม่เขากินโอ้โหแม่เขา ไม่เข้าคายไม่ออกแบบทั้งเสียสติไปเลยอ่ะทั้งเสียใจทั้งโกรธทั้งแบบสะอิดสะเอียนทั้งโอ้โหแบบ
เออ เออ
ป้าอุไรแบบโอ้โหใครไม่เจออย่างนี้ที่รู้ เพื่อนผมคนนี้เล่านะบอกโอ้โหแกมาเล่านี่แกน้ำตานองหน้าเลยเจอแกอะไรเงี้ยก็แกก็เล่าเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า เพื่อนผมเป็นอาจารย์สอนสอน สอนอัชราเก่าไง
ครับ
ก็ลูกศิษย์ตัวเองก็เลยใช่แล้วตอนตอนนั้นที่แกมาบอกเพราะอะไรรู้ไหมแกมาบอกว่าให้ไปงานศพลูก
ฮะ
เพราะว่าสนิทดีอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าเรื่องนี้ว่าทำไมถึงเสียเขาก็บอกเป็นอย่างนี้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 
โอ
แล้วก็จะไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลตำรวจเลยเพราะว่าเขามาทำอะไรต่ออะไรไม่รู้ทางนิติวิทยาศาสตร์ปรากฏว่าไอ้ผู้ชายนี่ถูกจับชายนี่ถูกจับแล้วก็
้
ปรากฏว่านั่นน่ะต้องไปโรงพยาบาล นะทางจิตเภทก่อน ซึ่งรักษาก่อนแต่เขาก็คุมนะเขาหมายถึงว่าถ้าเกิดอาการดีขึ้นก็เลย ต้องเอาไปขังต่อแต่ก็ไม่รู้ว่ารักษาจน ไม่ได้ขังข้างนอกหรือยังไงไม่รู้เพราะเขากฎหมายเขาอย่างที่บอกอ่ะก็คือเขาต้อง รักษาก่อนเพราะเขาจะไม่เอาคนเป็นโรคจิตอย่างเงี้ยเข้าพูดง่ายคนบ้าไปอยู่คนดีมันคงขังรวมกันไม่ได้เนาะ
อืม มันอันตรายต่อคนอื่นใช่ๆ
เดี๋ยวไปฆ่าคงฆ่าใครก็อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่มันกลายเป็นวิชาเสียสติไปเลย
โอ
ถ้าจะฆ่าเมีย
้
แล้วมันหัวเราะแบบน่ากลัวหัวเราะคือรู้เลยว่าจิตเขาไม่ปกติแล้วตอนที่เขามาเอาอาหารมาส่งเขาปกติมากนะ
คือบ้า ครับ
ป้าอุไรบอกเขาพูดปกติแต่อีกวันหนึ่งต่อมาที่เขามาถามบอกว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยพอแม่บอกกินแล้วอะไรแล้วเหมือนเขาก็รอฟังคำตอบว่ากินหรือยัง
อืม
เขาบอกกินแล้วเขาหัวเราะเลยฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนกับเขาสะใจอย่างเงี้ย
ครับ
มันกลายเป็นโอ้โหแบบป้าแบบช็อก
เฮ้อ
ก็เรื่องนี้ก็คือมันเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นเพราะเพื่อนผมคนนี้ก็คือมาเล่าให้ผมฟังนะ
ครับ
บอกว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็บอกโอ้โหผู้ชายนี้ไม่ถูกประหารชีวิตหรืออะไรเงี้ยเขาบอกมันมันเป็นโรคจิตเนี่ยมันกลายเป็นไม่ใช่ไม่ใช่คนปกติธรรม
อืม ครับ
ครับเรื่องมันก็จะประมาณเนี้ย
โอ้นี่ นี่ นี่นึกตามยังเยี่ยงยัง
สยองปนสะเอียน
นึกตามยังแย่เลยนะพี่แทน
อะไรนะ
นึกตามยังแย่เลยอะ ถ้าเกิดแบบเรากินเนื้อคนเข้าไปอะ แล้วคนเป็นแม่ต้อง
โอ้โหแล้วเนื้อลูกด้วย
ใช่พี่ โอ๊ย
ผมนึกตั้งชื่อเรื่องนี้ไม่ถูกเลยตอนคุยกับคุณรถบอกไม่รู้จะตั้งยังไงเพราะมันน่ากลัว
ครับ
โอ้โหถ้าใครถ้าใครเป็นป้าอุไรนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะจะแก้ไขยังไงไม่ได้ตัวเองกินเนื้อลูกเข้าไปอย่างเงี้ย
อา ใช่ๆ
แล้วจะไปบอกว่าอร่อยไปจริงๆอ่ะแกบอกแกบอกกับอาจารย์เลยบอกมันไม่ได้อร่อยเลยนะเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แปลกๆแล้วก็ฝันฝันเห็นลูกมาหาอย่างเงี้ย
อืมอืม
บอกให้มาเยี่ยมตอนแรกอ่ะบอกให้มาเยี่ยมก็วันนั้นคงถูกฆ่าไปแล้ว
ครับ
ที่วิญญาณมาหาใช่เออแล้วแกยังบอกอีกว่าก่อนที่จะลูกแกแกจะติดต่อไม่ได้แกก็เคยฝันว่าไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียตีกันป้าออสลองแปลดิ
อ๋อครับ
มันเป็นลางบอกให้เห็นแล้วว่าผู้ชายกับผู้หญิงอะทะเลาะกัน
ครับ
แกแกป้าป้าอุไรแกบอกกับอาจารย์บอกว่าป้าฝันแล้วป้าว่าไก่ตัวไอ้โต้งอ่ะมันก็ต้องตีกับไอ้โต้งใช่ไหมนี่มันตีกับไก่ตัวเมียแล้วตัวเมียก็สู้
ครับ
เออแกฝันก่อนหนึ่งคืนก่อนที่จะเออลูกเขยเอาอาหารมามาให้
อ๋อ
ก่อนที่แกจะกินแกพูดอย่างนี้แล้วแล้วก็ก่อนนั่นอ่ะก่อนที่จะฝันว่าไก่ตีกันก็ฝันว่าลูกมาหา
ฮะ
บอกว่าให้มามาเยี่ยม
คือฝัน
คิดถึงแม่
คือฝันบอกเหตุเลยล่ะ
ใช่บอกไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียตีกันแกพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
แกบอกแกไม่คิดเลยว่าลูกแกจะ เสียชีวิตในสภาพอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ฮะ
เออก็กลายเป็นคนเสียสติไปด้วยเลยคนที่ฆ่า
ฮะน่าเสียใจแทนกับลูกคนเดียวด้วยอ่ะเออ
ครับ ใช่แล้วแกก็เลี้ยงเดี่ยวมาไง
ฮะฮะ
มันก็กลายเป็นเรื่องที่มาเล่าให้ป๋าฟังอันนี้เนาะ
ครับผม
หลังจากที่คุณชมคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ The Shock ไว้เป็นช่องโปรดของคุณด้วยนะครับ เราจะมีคลิปตื่นเต้น คลิปหลอนๆ น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยให้คุณได้ติดตามกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ช่องเรานะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ไหวไหมเนี่ย สิงโตเจ็บก้น เมื่อมีอาการริดสีดวงทวารหนัก คิดออกแล้วริดสีดวงทวารหนักสามก๊กสามก๊กเป็นยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก พริ้วเลย มีทั้งชนิดแคปซูลและชนิดลูกกลอนดั้งเดิมมีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปสามก๊ก